ดีป่าลุง
บอกไหม
สบายดีป่าลุง
ถูกไหมนะ สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมง เฮาก็ลงมาฮอดพี่น้องเอ้ย <coughs> ลงมาแต่พุ้นละเนาะ บ่อนพาแม่น้องมิ้นไปປິ່นปัวพุ้นละ เฮาก็พากันมาฮอดจอดถึง มาฮอดก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงกว่าๆ แหละ แต่ว่าเฮาก็สิอัดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ออกมาแต่พุ้นก็ 9 โมงครึ่ง มาฮอดพี้ก็ 11 โมง 11 โมงครึ่ง
หึ ท้องจะคือใหญ่
ยังก็ตอนย่างลงมาจะบอกกับเขายังก็
ท้องยังก็
ก้นคือใหญ่เด้อ
ท้องก็ใหญ่
พ่อก็พ่อ พ่อดา พ่อจันดา อัน เจ้าขึ้นไปอยู่พุ่นไง ก้นเจ้าก็ใหญ่เนาะ ว่ะ โอ้ย ขึ้นมา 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 ก็มาฮอด ป้าลุงเอ้ย
บ่เห็นจ้ะดอก
บ่เห็นบ่ เดี๋ยวขยับกล้องมาทางนี้ ถ่ายคลิปกับลูกสาวพี่น้องเอ้ย
จะอาบน้ำยามแลง
โอ้ย ก็อาบมาแล้ว บ่อาบก็
แม่วาสนาคือบ่ได้อาบจ้ะ
แม่วาสนาก็อาบซุมื้อ
อาบคือใส่ชุดเก่า
เก่าเลย แม่วาสนาชุดบ่หลาย นั่งตักก่อน กินข้าวเลย
กินแล้วกับน้องไก่
กับน้องไก่ คือได้น้องไก่
แม่วาสนามาให้
แม่วาสนามาให้ <laughs> พากันลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้
เพื่อนมีขอฟังอยู่
เพื่อนหยังลูก
พืชไปได้เอาคำ
ฮะ เพื่อนหยังก็
พืชไปได้เอาคำ
หยังก็เอาคำ เอาคำ
พืชไปได้เอาคำ
ไปไล่เอาคำ
พืชไปได้เอาคำ
ไปไล่เอาคำนะ โอ้ย มื้อแลงพุ้นแล้ว มื้อแลงจังเล่าตัวยามกลางเว็นไปสิเล่าปื้น ยามกลางเว็นมันบ่คัก ต้องเล่ายามมื้อแลงแล้วก็นอน ยามมื้อแลง ฟังพื้นแล้วแล้วก็นอน <laughs> ฟังพื้นแล้วแล้วก็นอนตัวยามแลง ยามเว็นบ่เล่า ไปเฮ็ดเวียก บ่ได้ไปโรงเรียนนะมื้อนี้
ฮะ ไอ้หลับฉันนอนอยู่เนี่ยก็
ใช่ลูก ไม่ใช่ ไม่เสือนะ เอลซ่า นี่เสืองาม หึ บ่
เอลซ่าเอาไปดู
ตะ
โอ้ย เผือกย่างนะ
โดย
ย่างไปหาลูก
แม่วาสนาก็ลงมานำกันแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมากะจักนอนจักคืนสองคืนพี่น้อง กะสิได้กลับขึ้นไปอีกเนาะ
นอนจักคืน
น้องหลายผู้หลายคนกะถามเข้ามาเนาะ หลายแนวเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวก็
กินข้าวแล้วครับ ถามเข้ามาหลายแนวว่าแม่มินนี่เป็นหยังว่าซั่นซี้ เฮาก็บ่จักแนวสิตอบพี่น้องเอ้ย บ่จักแนวสิว่า <laughs> เนาะ บ่จักแนวสิตอบ มารักษาคือนานเซาแท้บ่วะ
เอาบ่ได้
กะรักษากะบ่แม่นว่าเป็นบาดแผลภายนอกเนาะ บ่แม่นสิเซาง่ายๆ บ่ฮู้อีกว่ามื้อใดสิเซาสิหายดีหายขาด คันแผลภายนอกเฮาฮู้ได้ว่า เออ มันตกเกล็ดอิหยัง เฮาใส่ยา มันเซา อันนี้เฮาบ่ฮู้
ป้าบ่ให้กินของมัน ป้าว่า
แน่
มันจะคันคอ พอ อ่ะ อีกคำหนึ่งแล้วก็บ่จับ บ่จับ
FC เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ <coughs> แนะนำให้ไปหาหมอทางอันวิทยาศาสตร์นำแน่เพิ่นว่า แล้วก็หมอทางอะหยังไสยศาสตร์แน่ วิทยาศาสตร์นำ เพิ่นว่า เพิ่นก็แนะนำมา ขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ทุกคอมเมนต์ ทุกคำแนะนำ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง
แล้วสิเมือครับบ่
สิเมือวะ เมื่อวันปังหาหญ้า
ฮะ เป็นหยัง
อ้าว ขี่รถตู้ ลุงฮอดไสแล้วพุ้นนี่ จะว่าฮอดหนองเขียน
หาลุงมินพุ้น
อ่ะ ลุงกินข้าวกินน้ำแล้ว ให้พ่อใหญ่นอนพักผ่อนพุ้นละ
บ่ไปนะ
ฮะ เป็นหยัง
เมารถแล้วก่อน เจแสดงเมื่อแล้วยัง
โอ้ย ขับจึกๆ มันก็อันนั้นแหละเนาะ
เขาก็บ่ไปแล้วคน
ไปเลยนะ ขี่รถตู้ ข่อยจะถ่ายเงินกับซิน
กลับลงมาเฮ็ดเวียกอันนี้แหละพี่น้องเนาะ เวียกทางหมอเพิ่นนี่แหละเนาะ เพิ่นก็สิแก้สิปลดให้ ก็สิได้พากันกลับขึ้นอีก พากันลงมาก็บ่ได้ถือเครื่องถือของมาดอก มีแต่เสื้อคาคิงแล้วก็เสื้อชุดไทย ชุดเฮาสิไว้เปลี่ยนน่ะ ถือมาชุดหนึ่ง สองคืนบ่ สามคืนนี่แหละ เบิ่ง ลงมาแหละ ลงมานอนสองคืนหรือสามคืนนี่แหละ
หมอถามว่านอนจะนอนกี่คืน
สินอนนำไผมื้อแลง สินอนนำไผมื้อแลง
นอนยังไม่กินมันจะมีใหญ่หลาย
กอดข่อยก็ได้แทนมีใหญ่
เบื่อ
บ่อยากกอดข่อยบ่
จะก็อามีจะไปอามีใหญ่ไหมวะ
บ่อยากกอดข่อยบ่เจ้า
ไม่เอามีใหญ่ละ
มา
มันก็ดำไปแล้ว แล้วไปขอลุงลุงไว้ดิ ลุงลุงหนูอยากได้แบบห้องแม่จริงนั่น
คือได้ชุดงามแท้ลูก
คุณยาย
ใครถามให้
คุณยาย
คุณยายขอบคุณคุณยายแล้วบ่
ขอบคุณได้คุณยาย
ที่ผักสุกงามไหมน้อง
ที่ฝากชุดงามมาให้น้อง
มาขึ้นมานั่งตักพอไปมาเร็วๆๆว้าวน้ำปลาลุงเร็วๆ
ถูกแล้ว
ถ่ายคลิป
พี่เอา
โอ้ย
ตาสวย
มันก็มาหอดพี่น้องเอ้ยนั่งรถ2 ชั่วโมงครึ่ง พอดีเลยออกแต่พุ่น9 โมงครึ่ง
นี่เผือกน้ำลายเผือก
ไอ้เพิ่นอยากกินแต่คือว่ากระดูกให้น้องนั่นหรอก
น้ำลายเจ็บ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 
2 ชั่วโมงครึ่งระยะทางกับ
มาดิเผือกน้ำลายเฮ้ย
ร้อยบ่ฮึร้อยกว่าๆนี่แหละเฮาก็บ่อยากจื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนเฮาขี่รถจักรขึ้น
น้ำน้ำ
เฮาก็ บ่จื้อปานใด
น้ำน้ำ
90ปลายบ่ฮึร้อยนี่แหละ ระยะทางก็ถือว่าไกลอยู่สำหรับบ้านเฮา เพราะว่าถนนหนทางก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ ทางแดงแล่นก็บ่ได้สะดวกและบ่คืออันเส้นทางยางปูนจนขึ้นไปฮอดทางเลข9จึงเป็น ทางดี ทางตรงบัดนี้แถวนี้ก็ทางแดงทางยางทางแดงทางยางสลับสับไปมาอยู่ เอ้ามาอีกแล้ว กินนะยำไว้ยำไว้ ไปแล้วกินน้ำเด้อ กินอาหารแล้วกินน้ำ ลูกสาวก็เคิน พอลงมาหาแล้วเคิน <laughs> โอ้ยลูกสาวก็ได้เคินพ่อ มาขึ้นมาขึ้นมาพี่ เดี๋ยวขึ้นมาว่าน้ำปลาลุงเนาะ มาขอจีถาม ขอจีถามมีแนวถามเนี่ย
ช่องจะซื้ออะไรก็ลืมเลย
พ่อน้องมินนี่ ขึ้นมา นั่งนี่ละให้ที่นั่งตักพอบ่ โอ้ยลูกสาวก็เลยจุดอายพ่อพี่น้องเอ้ยไปเฮิง ขึ้นไปหาพ่อก็ อายพ่อ
กินมาหมดซ้อนตอนกินมาหมดซ้อนตอนไอ
อายเนาะจนบ่ได้นอน
โอ้ยจะพูดเอานั่นน่ะเหม็นปากกระดอกกระดี่อะ
เออ กระเป๋าใช่
เหม็นนะ
ลูกสาวเหม็นปาก เหม็นปากเดี๋ยวดิพอจันดาเอ้ยเปิดวะกระเป๋า
พอจนบอกปากขอเหม็น
นี่ลูกสาวไอ้ก็ กินหอดเด้ เจ้านี่มาหาหญ้าบ่
ตายยังก่อนตายยังก่อนเนี่ย
ใช่อันนี้
ชวนแต่แม่เมื่อ
สิงหัวสิงลูก
ตั้งเครื่องเขาเจ้าตั้งเครื่อง
ไอ้ลุงมาแต่เช้าพู
โดยสวยเติบ
บ่
8 9 โมง
แต่คือบ่ไปเที่ยววิระเนาะเขาเจ้า
อืมบ่ได้ไป
เขาเจ้ารถไปขึ้นถ้ำเขาถ้ำเขาโอ้
สบายดีปะลุง
<laughs>
อ๋อเป็นตะม่วนนะเขาจะไป
แม่นจะม่วนเนาะเขาเจ้าได้
เอาปากไว้ลูกเป็นหยัง
เปื่อยเก่า
มันแบบไปห้องพ่อด่านั่นนี่มัน
ไม่ใช่
นี่ขางเดียวกันนะบ่ยักบ่คนละขางเนาะเป็นตุ่มขึ้นมาได้ห้องลุงน่ะ
อันนี้
แม่น
เป็นตุ่มคือกัน
ขางขวาขางซ้าย
ตุ่มเป็นยุ่ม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 นี่จะคือสิวนี่แหละ
อืม
เป็นมีตุ่มใสๆ
นี่พอจะได้ซิวซิวเจ้า
แม่ว่าลุงโอ้ยแม่ว่าลุงพี่น้องเอ้ย
เจ้ากระเบิ่งดู
เป็นตุ่มใสๆขึ้นเฮานะ
แม่นคือกัน
แล้วก็คัน
เบิ่งดูมึงดูซิวเจ้านั้น
คือกันนี่แหละ
คันเฮาไปซูนไปอัน
นี่พอจะนาซิวเจ้านี่
ไปแกะแห้งแห้งก็เต้นไปเรื่อยๆเปื่อยไปเรื่อย
แม่น แม่น
นี่
ๆเฮาเคยเป็นเด้
คือกันนั่นแหละนี่
ปีแต่ละปีแล้วต้องเป็น
แบกบักรักน้ำเมียเฮ็ดไว้ไว้ผัว
มันยังเด้บาด ฮะพากันแบกลักไปใช่น่ะ
เฮ็ดเป
ยังบ่พออยู่
เออโห
อ้าวก็เข้าเพิ่งไปได้อีผึ่งนะบ่
<laughs>
เผือกมาเผือกมา
น้องเผือกเขา
อ่าลุงไป
ไปแบกลักก่อน หมอง ปีนอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
ยาม
กกม่วงไปเบิ่งค่ะ
เฮ็ดเวียก โดยยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็พากันมานอนพักผ่อนอยู่ในหั้น คันสินอนอยู่นี่ก็ได้อยู่แต่ว่าบางเทื่อก็อากาศร้อนแห้งก็นอนอยู่บ่ได้ต้องได้ไปอยู่ห่มไม้ เนาะก็คือเฮาว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้
นอนจะคืน
มาอยู่ปกติมื้อใด ลงมานี่ก็ คืนสองคืนนะลูกบ่ฮู้คือกันพ่อใหญ่พาขึ้นมื้อใดก็ขึ้นนำเพิ่น พ่อใหญ่พาขึ้นแล้วก็ขึ้น
สามคืนมาจ้ะ
แม่นบ่ ยังไงพออยู่3คืน
10 คืนอ่ะ3 คืน
โดย FC เพิ่นก็แนะนำให้ไปหา หมอเนาะโรงหมอ
ไม่ใช่
วิทยาศาสตร์คือโรงหมอนี่แหละโรงหมอแถวสวรรค์ บางคนก็เพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ
พอจันนะ
ก็ โดย
ตอนน่ะเขาเอาลงในเพจที่คำมามีหมักสไลเดอร์ได้หมองดิอยู่สวรรค์น่ะ
นิสัย โดย
มีหมักสไลเดอร์ซิงซ่าหมามุนมีหยัง
อยู่สวรรค์นะ
อิหยังก็หลายหลาย
เจ้าอยากไปเยอะ
อยากไปเห็นดิ
คือบ่ชวนลุง
เอา ตะกี้ให้ได้แม่ใหญ่ให้เนาะ
อย่าดึงอย่าดึง
แม่ใหญ่ให้นอนก็บ่ให้นอน
ภาษา อยู่พุ่นนะอยู่สวรรค์นะ
คอยว่า เขาบอกว่าแม่ใหญ่ให้นอนอย่าบ่บ่บ่นอนก็สร้างแม่ใหญ่ว่ะ
โดย ตอนแม่ใหญ่ไปโรงหมอนะ โดย FC เพิ่นก็แนะนำให้ไปหาโรงหมอเนาะแต่ว่าเฮาก็ ปิ่นปัวทางนี้แหละพี่น้องเนาะ เฮาเชื่อทางธรรมเฮาก็ปัวทางธรรม เชื่อเพิ่น ก็จังได้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องสุขุทุกคน ขอบคุณทุกคำแนะนำพี่น้องเนาะ
นั่นแหละ
โดย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำขอบคุณทุกกำลังแห่งใจพี่น้องเนาะ ที่ ที่ส่งมาให้เฮาที่เป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ ขอบคุณทุกคำอวยพรพี่น้องเนาะ FC ก็ให้หายไวเด้อแม่น้องมินว่าซั่น จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เว้าหลายใจห่าง
หยิบตาไปหยิบตา
น้ำตาสิออก
อาจจะมันคือดำแท้
ไปแล้วพี่น้อง